หมั้นกันฟ้าแล่บแต่ไม่ได้ร่วมหอ อดีตคู่หมั้นปุ๋ยภรณ์ทิพย์ แฟนนางงามรุ่นหลังหลายล้านคนไม่เคยมาก่อน พอยุคนั้นโซเชียลยังไม่ทั่วถึง พอได้เห็นภาพตั้งใจหลุด ก็ค่อนข้างตกใจกันอยู่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่า นางงามตัวแม่รักเด็กภาพลักษณ์ดี ปุ๋ยภรณ์ทิพย์ไซม่อนนาคหิรัญกนก มิสยูนิเวิร์ส 1988 จะเคยมีคู่หมั้นเป็นหนุ่มฝรั่งมาก่อน ที่จะแต่งงานกับอภิมหาเศรษฐี เฮอร์เบิร์ตไซมอนเฮิร์บ หลังจากแต่งงานสุขล้นแล้ว ปุ๋ยยังไม่ลืมเด็กไทย ยังคงช่วยเหลือเด็กไทยเรื่อยมา เน้นเรื่องการศึกษาเป็นหลัก มอบทุนเรียนให้เรื่อยๆ เกือบทุกปี ในนาม Angel Wing Foundation ที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมา สร้างความปลื้มปริ่มให้กับทั้งแฟนนางงามยุคเก่ายุคใหม่ โดยเพจดังแต้วบกโมเดล ที่ชอบเล่าเรื่องราวเก่าในอดีต ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพเคียงคู่หวานหวานระหว่างปุ๋ยภรณ์ทิพย์ กับคู่หมั้นสุดหล่อ คริส คู่รักบรรลือโลก ทันทีที่ปุ๋ยภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนก มอบมงกุฎมิสยูนิเวิร์สส่งต่อหมดภาระหน้าที่นางงามจักรวาล ปุ๋ยก็ประกาศหมั้นสายฟ้าแลบ เป็นข่าวดังกระหึ่มไทยแลนด์ทุกกระแสมาว่า ปุ๋ยหลงผู้ชาย เป็นเวลาที่จะกลับมามีงานมีชื่อเสียงในไทย แต่ปุ๋ยกลับเปิดตัวคู่รักแบบให้ตกใจกันทั้งวงการ หลังจากปล่อยข่าวให้คนเมาไปได้สักพัก ปุ๋ยอัดเทปวิดีโอสัมภาษณ์แถลงข่าว การประกาศหมั้นส่งตรงจาก USA กลับมายังไทยแลนด์ ให้สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ของกรมประชาสัมพันธ์ในยุคนั้นออกอากาศ สร้างความฮือฮาในความหล่อเหลาของคู่หมั้น คริสโตเฟอร์แฮร์ริแมน มีหน้า ปุ๋ยถึงรักถึงหลง แต่กระนั้นแล้วก็ยังมีข่าวลือตามมาสารพัด ก็ว่ากันไป สุดท้ายทั้งคู่ก็ทางใครทางมัน ไม่ได้ร่วมหอลงโรงกัน ทำให้คุณแม่ซ่อนกลิ่นหายใจโล่ง ก่อนที่ปุ๋ยจะมาพบรักกับพระเอกตัวจริงมหาเศรษฐี ไซมอน กลับมาเป็นนางฟ้าในใจชาวไทยอีกครั้ง คุณปุ๋ยเคยเผยช่วงเวลาหวานกับสามีว่า มีค่ะ ทุกวันพุธจะเป็นวันของเรา ออกไปกินข้าวด้วยกันบ้าง หรือไปดูหนังกัน ลูกจะรู้ ส่วนเวลาของปุ๋ยก็ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ที่ปุ๋ยจะได้พักผ่อนทำอะไรให้ตัวเองบ้าง ส่วนเด็กๆเขาจะได้คนละ1วันใน1สัปดาห์ อย่างวันนี้เป็นของคนโตเขาอยากจะทำอะไร วันต่อมาเป็นของอีกคนเรียงกันไป บางทีก็แอบเปลี่ยนล็อบบี้กันเองระหว่างพี่น้องว่าวันนี้ขอให้แบบนี้ตามใจอีกคน